สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Life Is Strange ใน episode ที่ สาม กันแล้วนะครับ กับช่วงเล่นมาแล้ว ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผมจะบอกเล่าเรื่องราวที่ผมได้เล่นมาใน episode นี้นะฮะ ในฉบับรวดลัดตัดตอนในสไตล์ของผมนะฮะ อย่ารอช้าอยู่ใยเลยฮะ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เนื้อเรื่องใน episode นี้จะดำเนินต่อจากใน episode ที่แล้วในวันเดียวกันแต่เป็นในเวลากลางคืนเมื่อแม็กซ์ได้เผลอหลับไปและได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา พอแม็กซ์เช็คที่โทรศัพท์ก็มีข้อความจากโคอี้นัดพบเจอที่หน้าโรงเรียน พอแม็กซ์มาถึงหน้าโรงเรียน แม็กซ์ก็ได้เดินตามหาโคอี้ตามที่นัดไว้ตามข้อความ แต่กลับเจอโคอี้แกล้งให้ตกใจทำให้แม็กซ์ตกใจเล็กน้อย แม็กซ์กับโคอี้ได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเรเชลว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ และสาเหตุที่โคอี้เรียกแม็กซ์ออกมาเพราะว่าโคอี้มีกุญแจสำรองของโรงเรียนที่ได้ขโมยมาจากเดวิดพ่อเลี้ยงของเธอเพื่อที่ทั้งสองจะได้บุกเข้าไปในโรงเรียนเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับเรเชล ก่อนที่แม็กซ์และโคอี้จะเข้าไปก็เห็นอาจารย์เจฟเฟอร์สันกับวิกตอเรียคุยกันอยู่ที่หน้าโรงเรียน เกี่ยวกับงานประกวดภาพถ่าย โดยวิกตอเรียพยายามโน้มน้าวอาจารย์เจฟเฟอร์สันให้เลือกภาพของเธอ แต่ดูเหมือนอาจารย์เจฟเฟอร์สันจะไม่เล่นด้วยกับวิกตอเรีย หลังจากที่ทั้งสองคนแยกย้ายกันออกไป แม็กซ์และโคอี้ก็ได้เข้าไปโรงเรียนโดยใช้กุญแจสำรองที่ขโมยมา แม็กซ์และโคอี้เข้าไปในห้องครูใหญ่ แต่ดูเหมือนว่ากุญแจที่โคอี้เอามานั้นจะไม่มีกุญแจของห้องครูใหญ่ แม็กซ์โทรหาวอร์เรนเพื่อสอบถามเกี่ยวกับวิธีทำระเบิดเพื่อที่จะเอามาระเบิดกลอนประตูเพื่อเข้าไปในห้องของครูใหญ่ จนแม็กซ์สามารถทำระเบิดขนาดเล็กและระเบิดประตูเข้าไปในห้องของครูใหญ่ได้ แต่กลับกลายเป็นว่าสัญญาณเตือนภัยดังขึ้น แม็กซ์เลยต้องใช้พลังในการย้อนเวลาเพื่อเข้าไปในห้องครูใหญ่โดยไม่ต้องระเบิดประตูทำให้แม็กซ์และโคอี้เข้าไปในห้องครูใหญ่ได้ โดยสัญญาณเตือนภัยไม่ดัง ในระหว่างที่แม็กซ์และโคอี้หาหลักฐานเกี่ยวกับเคทและเรเชลอยู่ โคอี้ก็เจอกับไฟล์ในคอมของครูใหญ่ เกี่ยวกับเรื่องที่เนธานใส่ความเรเชลว่าขนยา และรูปภาพที่เขียนว่าเรเชลในห้องมืด เรเชลในห้องมืด ซ้ำไปซ้ำมาไม่รู้จบ ทำให้แม็กซ์และโคอี้สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรเชลกันแน่ หลังจากออกจากห้องครูใหญ่โคอี้ชวนแม็กซ์ไปว่ายน้ำเพื่อเปลี่ยนอารมณ์ แม็กซ์เลยจะต้องตามโคอี้ไปที่สระว่ายน้ำของโรงเรียน หลังจากที่แม็กซ์และโคอี้เล่นน้ำเสร็จก็มีรปภเข้ามาในสระน้ำของโรงเรียนเพื่อตรวจตาดู ทำให้แม็กซ์และโคอี้จะต้องหลบรปภโดยไม่ทำให้รปภเห็น จนทำให้แม็กซ์และโคอี้หลบหนีจากรปภออกมาจากสระว่ายน้ำได้ เลยทำให้แม็กซ์จะต้องไปนอนค้างที่บ้านของโคอี้แทนหอพัก พอแม็กซ์ได้ตื่นขึ้นมาในบ้านของโคอี้ก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าของโคอี้ซึ่งชุดนั้นเป็นชุดของเรเชลซึ่งเคยใส่ในงานฮาโลวีน หลังจากที่แม็กซ์แต่งตัวเสร็จก็ได้ลงไปข้างล่าง แล้วเจอกับจอยส์แม่ของโคอี้ที่กำลังทำอาหารอยู่ แม็กซ์เลยได้ทานอาหารเช้าที่บ้านของโคอี้ ในระหว่างที่แม็กซ์ทานอาหารอยู่จอยก็ได้เอารูปครอบครัวมาให้แม็กซ์ดู พอถึงรูปที่วิลเลียมพ่อแท้ๆของโคอี้เป็นคนถ่ายให้ ซึ่งเป็นรูปของแม็กซ์และโคอี้ในสมัยก่อน ซึ่งหลังจากที่วิลเลียมถ่ายรูปใบนี้เสร็จวิลเลียมก็ได้ออกไปข้างนอกและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในวันนั้นเอง จอยส์เลยได้มอบรูปใบนั้นให้กับแม็กซ์เป็นที่ระลึก เพราะมันเป็นภาพที่วิลเลียมเป็นคนถ่ายและเป็นช่วงเวลาที่โคอี้ดูมีความสุขที่สุด ในระหว่างที่จอยส์และแม็กซ์คุยกันโคอี้ก็ได้ลงมาพอดี แม็กซ์เลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำแต่จริงๆแล้วแม็กซ์จะเข้าไปดูข้อมูลในคอมของเดวิดพ่อเลี้ยงของโคอี้นั่นเอง จนในที่สุดแม็กซ์ก็สามารถเข้าไปใช้คอมของเดวิดได้ แล้วแม็กซ์ก็ได้รู้ว่าเรเชลเคยคบกับแฟรงค์จากบันทึกของเดวิด ซึ่งในบันทึกของเดวิดมีทั้งข้อมูลของเคทและแม็กซ์รวมอยู่ด้วย แม็กซ์เลยรีบไปบอกโคอี้แต่เดวิดกลับมาพอดี และเดวิดก็ได้พูดถึงเรื่องที่มีคนบุกรุกเข้าไปในสระน้ำเมื่อคืน แล้วเดวิด จอย แม็กซ์ และโคอี้ก็ได้เริ่มพูดคุยกันอย่างรุนแรง ในระหว่างที่คุยกันแม็กซ์ได้บอกว่าเดวิดแอบตามดูเคทและเรเชลทำให้จอยส์ไล่เดวิดออกไปนอนที่อื่น หลังจากที่คุยกันเสร็จแม็กซ์และโคอี้ก็ได้ไปที่รถ อาร์ วี ของแฟรงค์ตามภาพที่อยู่ในบันทึกของเดวิด พอแม็กซ์และโคอี้มาถึงรถ อาร์ วี ของแฟรงค์แต่ดูเหมือนว่ามันจะล็อกอยู่ทำให้แม็กซ์จะต้องเอากุญแจรถ อาร์ วี จากแฟรงค์มา โดยใช้พลังในการย้อนเวลาเพื่อไม่ให้แฟรงค์รู้ตัวว่าโดนเอากุญแจรถมา พอแม็กซ์ล่อสุนัขของแฟรงค์ออกจากรถ อาร์ วี ได้ แม็กซ์และโคอี้ก็ได้เข้าไปในรถ อาร์ วี ของแฟรงค์เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับเรเชลตามบันทึกของเดวิด จนแม็กซ์เจอกับสมุดบันทึกของแฟรงค์ซึ่งมีรูปของเรเชลกับแฟรงค์อยู่ด้วยกันและมีจดหมายซึ่งพิสูจน์ได้ว่าเรเชลกับแฟรงค์คบกันอยู่จริงๆ แม็กซ์เลยเอาไปให้โคอี้ดูทำให้โคอี้ไม่พอใจมากที่เรเชลไม่บอกว่าคบกับแฟรงค์ทำให้โคอี้รู้สึกว่าเรเชลทรยศเธอ โคอี้เลยออกจากรถ อาร์ วี ของแฟรงค์ด้วยความไม่พอใจ ในระหว่างทางที่จะไปส่งแม็กซ์ โคอี้และแม็กซ์ก็มีปากเสียงกันเล็กน้อย พอแม็กซ์ได้กลับมาถึงห้องก็ได้นั่งดูรูปภาพที่ได้มาจากจอยส์และนั่งคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ และท่าทีของโคอี้ที่ไม่พอใจมาก แต่อยู่ดีๆ ภาพถ่ายที่แม็กซ์ดูอยู่ก็เกิดสิ่งผิดปกติ แม็กซ์เลยพยายามเพ่งไปที่ภาพถ่ายดีๆ แต่มันกลับทำให้แม็กซ์เข้าไปในช่วงเวลาที่รูปภาพนั้นถูกถ่ายขึ้น ซึ่งเป็นเวลาที่วิลเลียมพ่อแท้ๆของโคอี้ยังไม่เสียชีวิต แม็กซ์เลยจะต้องหาวิธีเพื่อไม่ให้วิลเลียมออกไปข้างนอกโดยรถของตัวเอง แม็กซ์เลยทิ้งกุญแจรถของวิลเลียมออกไปข้างนอกบ้าน ทำให้วิลเลียมออกไปข้างนอกบ้านโดยรถประจำทางแทนรถของตัวเอง แล้วดูเหมือนว่าแม็กซ์จะได้ทำการเปลี่ยนแปลงอดีตไปซะแล้ว มีผลทำให้วิลเลียมพ่อของโคอี้ไม่ได้เสียชีวิต และจอยส์ก็ไม่ได้แต่งงานกับเดวิด พอแม็กซ์ได้กลับมาในปัจจุบันแม็กซ์ก็ได้รู้ว่าแม็กซ์ได้กลายเป็นเพื่อนกับพวกวิกตอเรียไปซะแล้ว และดูเหมือนว่าวอร์เรนได้มีแฟนใหม่ เดวิดกลายเป็นคนขับรถโรงเรียน แต่สิ่งที่แม็กซ์อยากรู้ก็คือโคอี้เป็นอย่างไรบ้าง แม็กซ์เลยรีบไปที่บ้านของโคอี้ ก็พบกับวิลเลียมพ่อของโคอี้ที่ยังมีชีวิตอยู่ พอวิลเลียมเรียกโคอี้มาพบแม็กซ์ แล้วแม็กซ์ก็ได้รู้ว่าเธอได้ทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่